โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแอปเกมหาเงินเข้า Wallet ฟรีนะครับ จะเอามาฝากเพื่อนๆกันเนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับ ก็แอปที่ผมเอามารีวิวในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Happy Rummy นะครับ เป็นแอปเกมแนวเล่นไพ่ดัมมี่นะครับ เล่นสล็อตนะครับ โป๊กเกอร์ ไพ่แคงอะไรต่างๆเนี่ยรวมอยู่ภายในแอปเกมเกมนี้แล้วนะครับ ซึ่งแอปเกมเกมนี้เนี่ยมีข้อดียังไงนะครับ ก็คือเป็นแอปที่สามารถดาวน์โหลดไปเล่นได้ฟรีทั้งบน Google Play นะครับกับ App Store เนาะก็รองรับ สอง ระบบปฏิบัติการนะครับ Android กับ iOS แล้วก็แอปเกมนี้นะครับสามารถที่จะทำเงินให้กับเราได้นะครับ เพียงแค่เราทำการเล่นนะครับ แล้วก็เก็บสะสมเหรียญ coin เพื่อที่จะนำไปแลกเป็นบัตร True Money เอาไปเติมแอป True Money Wallet ของเรานะครับ ใครที่ยังไม่รู้จักเนาะผมทิ้งลิงก์แอปไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เนาะในส่วนของหน้าเกมเนี่ยก็จะแบ่งเหรียญออกเป็น สาม ชนิดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเนาะคือเหรียญตรงนี้นะครับจะเป็นเหรียญที่เราจะเอาไว้ใช้ในการแลกบัตรทรูแลกเงินเติมมือถือนะครับ คือเราต้องเล่นเกมเพื่อเก็บสะสมเหรียญตรงนี้นะครับ เอาไปแลกเป็นของรางวัลเนาะสำหรับใครที่เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ ไปตรง เมนูเชิญด้านขวาบนนะครับ แล้วก็กรอกโค้ดนะครับ ที่ผมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเนาะก็จะได้รับเหรียญ coin ฟรีนะครับสามร้อยเหรียญนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยผู้เล่นใหม่เนาะสามารถหาเหรียญ coin ได้จากการล็อกอินรายวันนะครับ แล้วก็การเล่นแอปเกมต่างๆ ภายในนี้นะครับอ่ะแล้วก็เหรียญอีกสองชนิดนะครับ ก็จะมีเป็นเพชรกับเหรียญทองนะครับสองอันนี้จะเอาไว้ใช้ในการเข้าร่วมการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่างๆ หรือว่าเข้าเล่นห้องต่างๆ ภายในแอป Happy Rummy นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตกิจกรรมของแอปนี้กันก่อนนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับ แอปนี้เขามีกิจกรรมแจกรางวัล สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ True Money ทุกวันนะครับ โดย True Money ที่เขาแจกเนี่ย ก็จะแจกอยู่ในหมวดตรงนี้นะครับ นี่ก็เพื่อนๆสามารถที่จะกดเข้าไปร่วมเล่นกันได้นะ หมวดอันดับสะสมแต้มนะครับ ลองกดเข้ามาดูเนาะ โดยในนี้เนี่ยจะเป็นการจัดอันดับนะครับ ใครที่มีเหรียญทองติดอันดับหนึ่งกับอันดับสองนะครับ ก็จะได้รับรางวัลเป็นบัตร True Money นะครับ ซึ่งการจัดอันดับเนี่ยก็จะมีอยู่ สี่ ประเภทนะครับ จะมีจัดอันดับสล็อต ดัมมี่ ไพ่แข็งโป๊กเกอร์นะครับอ่าแต่ส่วนตัวผมแนะนำเป็นสล็อตเนาะ เพราะว่ามันหาเหรียญค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ซึ่ง ในแต่ละวันเนี่ยเขาจะมีการจัดอันดับนะครับ อยู่ทั้งหมดประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครั้งนะครับ ในแต่ละวัน นะครับ โดยเขาก็จะแบ่งเป็นช่วงเวลาตั้งแต่เที่ยงคืนถึง เจ็ดโมง แปดโมงถึงเที่ยง บ่ายหนึ่งถึงห้าโมง หกโมงถึง หนึ่งทุ่มอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอันที่จะแจกบัตรทรูเยอะๆเนี่ยจะเป็นอันที่มีเครื่องหมายดาวตรงนี้ mark อยู่นะครับ ลองกดเข้ามาดูเนาะ ก็เนี่ยนะครับ อย่างอันเนี้ยเนี่ยใครที่เล่นแล้วได้อันดับหนึ่งเนี่ยก็จะได้รับบัตรทรูห้าร้อยนะครับ นี่ตรงนี้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ตรงนี้ หกร้อยห้าสิบ เนาะ โดยถ้าใครสนใจนะครับ สามารถที่จะมากดลงชื่อนะครับ เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมได้นะครับ อ่ะ ก็กดลงชื่อตรงนี้ไปก่อนเนาะ โอเค หลังจากลงชื่อสำเร็จนะครับ ทีนี้เนี่ย อาจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ผมยังไม่มีแต้มเลยนะครับ วิธีการหาแต้มหายังไงเนาะ ก็ตอนนี้นะครับผมเข้าร่วมในหมวดสล็อตนะครับ การหาแต้มก็คือผมจะต้องไปเล่นสล็อตนั่นเองนะครับ ผมก็กดเข้าสู่เกมตรงนี้ มันก็จะเด้งมาที่หน้าสล็อต อ่า ผมก็จะปรับเดิมพันสล็อตนะครับ ปรับไว้สักประมาณแสนห้าละกัน แล้วก็ปล่อย spin auto ไปเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าเวลาที่เรา spin เนี่ย มันจะมีคะแนนบวก สิบสอง ขึ้นมาด้านบนนะครับ ยิ่งเรา spin โดยใช้แต้มที่สูงเนี่ย มันก็จะยิ่งได้รับคะแนนที่สูงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมหมุนไว้ประมาณเท่านี้ก่อน แล้วก็กลับไปดูที่กิจกรรมอีกทีหนึ่ง อ่ะ สังเกตเห็นว่าตอนนี้แต้มผมเพิ่มขึ้นมาเป็น หกสิบ แต้มละนะครับ ก็ที่ผมแนะนำเป็นสล็อตเนี่ย เพราะว่าเราสามารถที่จะปล่อย spin auto ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องเล่นเนาะ ก็ปล่อยไว้นะครับ กดค้างไว้เนี่ย มันจะมีเป็น อ่า ห้าร้อย รอบอะไรเงี้ย ผมก็กดไว้ ห้าร้อย รอบอย่างเงี้ย แล้วก็ไปหาทำอย่างอื่นรอนะครับ พอครบ ห้าร้อย ปุ๊บ ก็มากดปั่นใหม่ ปั่นใหม่แบบเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นการ ปั๊มแต้มแบบง่ายๆนะครับผม ซึ่งตอนนี้อันดับที่หนึ่งเขาก็ปาไปประมาณสัก หมื่นสองพัน ละ นะครับ อ่า ถ้าใครที่คิดว่าน่าจะตามไม่ทันแล้วก็รอตอน หกโมงนะครับ แล้วก็มา อ่า เข้าร่วมกับทัวร์นาเมนต์อันนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็จะมีอยู่หลากหลายช่วงเวลาเนาะ แล้วก็นะครับ นอกจากนี้เนี่ยเราสามารถที่จะหาเงินได้อีกหลากหลายช่องทางเลยนะครับ จากแอปนี้เนาะ เขาก็มีการเชิญเพื่อนด้วยนะครับ สำหรับแอปนี้ถ้าใครที่เป็นสายเชิญเพื่อน นี่สามารถนำรหัสเชิญไปเชิญได้นะครับ ก็ใครที่ เชิญเพื่อนนะครับ ก็จะได้รับแต้มจำนวน เจ็ดร้อย แต้มนะครับ ส่วนคนที่กรอกรหัสเชิญก็จะได้รับ สามร้อย แต้มเนาะ ก็ตรงนี้สามารถกดเชิญได้ทั้งบน Facebook แล้วก็บัญชี ไลน์ นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเกมที่ทำเงินหรือว่าหาเหรียญคอยได้ดีที่สุด ภายในเกม Happy Dummy นะครับ มันก็จะอยู่ในทัวร์นาเมนต์นะครับ ให้เพื่อนกดเข้าไปหมวดนี้เลยนะครับ ที่เขียนว่าทัวร์นาเมนต์เนาะ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆทำการกดไปที่ตรงนี้นะครับ อ่ะ กดไปที่ หนึ่งหนึ่ง ตรงนี้ ห้องที่เล่นแล้วได้รับเหรียญ coin ดีที่สุดก็จะเป็นสองห้องนี้นะครับนี่ก็จะเป็นแบบห้าคนกับสองคนนะครับ แบบห้าคนเนี่ยเราก็จะต้องใช้สามสิบเพชรในการเข้าร่วม ถ้าเราชนะนะครับเราจะได้รับสี่ร้อย coin เนาะแต่ถ้าแบบสองคนเนี่ยจะใช้แค่สิบเพชรนะครับถ้าชนะก็จะได้รับสี่สิบ coin เนาะตรงนี้ก็สามารถนั่งปั๊มได้ทั้งวันนะครับถ้าเพื่อนๆมีเพชรเยอะก็เข้ามาเล่นตรงนี้ได้นะครับ อ่าโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวส่วนสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูการแลกเปลี่ยนของรางวัลของแอปนี้กันนะครับว่าแอปนี้สามารถแลกเปลี่ยนของรางวัลเป็นอะไรได้บ้างเนาะก็เพื่อนกดไปที่ตรงเหรียญ coin ตรงนี้ได้เลยนะครับหลังจากนั้นเราก็กดไปที่รูปมือสีขาวๆตรงนี้นะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้าแลกของรางวัลนะครับของรางวัลหมวดแรกจะเป็นการเติมเงินมือถือนะครับการเติมเงินมือถือก็จะมีสามค่ายให้เลือกเนาะจะเป็น เอ เอส ดี แท็ก แล้วก็ True Move นะครับสำหรับสมาชิกใหม่เนี่ยอาจจะมีขั้นต่ำในการเติมอยู่ที่สามสิบบาทเนาะใช้ สามพัน แต้มนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยเล่นมานานละมันก็อยู่ที่ห้าสิบบาทใช้ ห้าพัน แต้มนะครับ แล้วก็อันต่อไปจะเป็นการแลกบัตร True Money นะครับบัตร True เนี่ยก็จะมีตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบไปจนถึง หนึ่งพัน นะครับซึ่งบัตร True หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะก็จะต้องมีเหรียญ coin ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน coin นะครับตอนนี้ผมก็มีอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน coin เนาะแต่ว่าผมยังไม่ได้แลกนะครับเพราะว่าสิทธิ์การแลกวันนี้เนี่ยเต็มไปแล้วนะครับผมก็ต้องรอพรุ่งนี้ถึงจะแลกได้นะครับแล้วก็ถ้าใครที่แลกเป็นบัตร True เนี่ยการจัดส่งของรางวัลเนี่ยใช้ระยะเวลาแค่วันเดียวนะครับอย่างเพื่อนๆแลกวันนี้พรุ่งนี้นะครับให้เพื่อนๆกลับมาที่หน้าแลกของรางวัลแล้วก็กดตรงคำว่าบันทึกตรงนี้ได้เลยนะครับเขาจะจัดส่งรหัสบัตรทรูให้ทางนี้นะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะแลกทีละห้าร้อยเนาะผมจะเก็บให้ถึงห้าร้อยแล้วก็ค่อยแลกทีเดียวอ่ะมีแลก หนึ่งพัน ด้วยนะครับสามร้อย ห้าร้อย ประมาณนี้เลยนะครับก็จ่ายจริงทุกใบนะครับใช้ได้จริงทุกใบแน่นอนนะครับสำหรับแอปนี้เนาะใครที่ยังไม่รู้จักนะครับหรือว่ายังไม่เคยเล่นเนี่ยก็สามารถลองดาวน์โหลดไปเล่นดูได้นะครับเป็นแอปเกมหาเงินเข้า wallet ฟรีที่ไม่ต้องลงทุนเลยนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะถ้าเพื่อนๆชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาผมอัพคลิปสอนหาเงินออนไลน์ใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ